อันนี้ผลิตภัณฑ์ซึ่งมีชื่อเสียงและแปรรูปมาจากถั่วดาวอินคา แล้วก็ได้รับการรับรองนะเป็นแหล่งโอเมก้าบนดินนะนี่นะ เดี๋ยวมีหลายท่านเชิญแขกทุกท่านนะคะชิมชาได้นะคะ
ชา
นะคะแล้วก็นะคะมาอีกนะคะสวัสดีค่ะแม่นะคะเราจะไปนะเราโยกเลยไหมพี่นั่งเราโยกมาฝั่งนี้บ้างนะ
ได้ครับได้ครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยว
กำลังใจของเราแล้วก็แรงสนับสนุนเราที่จะให้และกลุ่มของ
กลุ่มของ สมาชิกสภาครับ
สมาชิกสภา ที่จะเป็นผู้สนับสนุนเนาะ
อ่า
เราเป็นเขาเรียกอะไรนะ เราถือหีบเงินไว้แต่ท่านเหล่านี้ถือดอกกุญแจเพื่อจะไขเม็ดเงินเอามาให้เราได้จับจ่ายใช้สอยนะคะแล้วก็
ครับ อ่า ก็คือเป็นฟันเฟืองสำคัญซึ่งกันและกันนะครั่บ
ฟันเฟืองสำคัญใช นะคะ
คือขาดตรงไหนไม่ได้เลยต้องไปพร้อมๆกัน
ไปพร้อมๆกัน
ครับผม
นะคะวันนี้เราจะบอกว่าหลายท่านมาให้กำลังใจเกือบครบทุกท่านนะคะบางท่านอาจจะติดภารกิจอะไรแต่คิดว่าทยอยมาจนครบนี่เราดูต่อไปมาซีกนี้
อ่ะตรงไหนครับมา
เราซีกนี้ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะแต่เมื่อกี้ที่ฉันเห็นแวบๆนี่การเดินนี่
การละเล่น
การละเล่นที่เป็นการเดินพื้นบ้านนะคะ
แม่นการละลีนบ้านเฮา
การละเล่นมาคือเขาเรียกอะไรเดินมักกะเลิงเกิ้งกัก
มาติงเกล
มาติงเกล
มาติงกบ
สอเท้า
เออ
นะคะมีหลายๆนะคะมานะคะแล้วก็ดูการแต่งกายนะคะ
ครับ
มีการแต่งกายร่วมยุคร่วมสมัยโดยนุ่งผ้าสิ้นเป็นเดิมของเราแต่มีการห่มสบายขึ้นมาเพื่อให้เตะตาเตะใจนี
อ่า อ่า นี่ ตาเติม
่ ของเดิมๆนะ
เออ
ตาเดิม 60 กว่าปีนะคะ
แล้วเจอจะแหละครับเนี่ย
อย่าแม่อย่าเลิกสูงนะคะเดี๋ยวตกใจ นะคะแล้วก็นี่มีหลายท่านแต่งกายที่เป็น
อืม
เขาเรียกอะไรนะทรงแล้บ้านหาดเสี้ยวมีผ้าขม้าเคียนเอว
เป็น ฝ่ายชายฝ่ายชายครับผม
ฝ่ายชาย นี่มานี่อีกนะคะท่านจะเห็นว่าจะมีขนมมีอะไรที่เป็นพื้นเดิมๆนี่มาเลยนะคะนี่
ครับ อ่า ขนมจีบ
ขนมอันนี้ขนมจีบแต่นี่
ข้าวของแข็ง
ข้าวแตนข้าวแตน
ข้าวบ้านเฮาของข้าวของแข็งข้าวของแข็ง
บ้านเรา จำได้ว่าอันนี้สมัยก่อนคุณย่าเรียกนางเล็ด
อ่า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 
คุณย่าเรียกนางเล็ดหนมผิง
อ่า
นี่หนมผิงนะ
ครับขนมโบราณ
ขนมโบราณป้าจิ๋ มผ่ามาแต่ลุงเบิ้มไปอยู่ข้างบนแล้ว นะคะไปนี่มาอีกนี่ลาบมะแขวงนี่เป็นอาหารพื้นบ้านของเรานะคะลาบมะแขวง
ลาบมาแฝง อ่าแต่เป็นตาหน้าแซบ
น้ำจัดน้ำแซ่บนะคะ
อืมอืม
นะคะไปแล้วก็มาอีกนะคะนี่มาเลยนี่
อ่า ข้าวจี
รู้สึกว่าคนขายจะวุ่นวายหน่อยนะคะคนขายจะวุ่นวายหน่อยเงียบเงียบหน่อยคนขายเดี๋ยวให้บรรยายนี่
น้ำสมุนไพร อ่า
แป้งจี นี่ข้าวเหนียวจีข้าวเหนียวจีนะคะนี่ข้าวเหนียวจีมานะคะด้านนี้แล้วก็วกกลับมาด้านนี้ก็จะเป็นมีกระทงกระทงน่าจะเป็นกระทงขนมปัง
ข้าวจีข้าวจี ก็คือน่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับนายกเพราะว่าเราวันนี้เราจัดงานลอยกระทงแล้วก็มีส่วนของวัดหาดเสี้ยวด้วยฝั่งนู้นครับที่ทางวัดหาดเสี้ยวก็จัดกระทงให้ท่านได้ร่วมลอยนะครับตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน
ใช่ในค่ำคืนนี้เราลอยกระทงนะ ด้วยนะไปนะคะ พี่นั่ง สังเกตไหมว่าโต๊ะกลางที่เราจัดเตรียมไว้ให้หลายท่านนั่งเริ่มมีการเต็มแล้วก็มีการลุกเปลี่ยนผันกันนั่งจะมีที่นั่งมีอะไรนะคะ
ครับ ครับ จับจองพื้นที่นั่ง นะครับโอ
สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็มีนี่เราจะดูว่ากระทงเนี่ยมีเป็นกระทงแบบไหนบ้าง
้ มีหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นทางกระทงใบตองอันนี้เป็น
นะคะ นี่ นะคะ อันนี้กระทงขนมปัง
กระทงอะไร
ให้ปลาทานอาหารปลา
อาหารปลาไหมฮะอาหารปลาผสมสี
นี่ ลอยแล้วว่าไงคะน้องพอใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เป็นกระทงของน้องพอใจ เอ๊ะน้องพอใจเดี๋ยวถามหน่อยว่ากระทงคืนนี้จะหลงทางไหม ไม่หลงน้องพอใจบอกว่าคืนนี้มันคู่กันไม่หลงแน่นอนเป็นกระทงอะไรนะรักโลกใช่ไหม
มัดคู่กันครับไม่หลงแน่นอน
เป็นกระทงรักโลกนะคะ
นี่น่ารักทีเดียวนะครับ
นี่มาอีกแล้วขนมบัวลอยเจ้าเก่า ฝีปากและฝีมือไม่แตกต่าง นะคะฝีปากและฝีมือไม่แตกต่าง
นายก ภาษาบรรเทาฮ้องอย่าไปแย่อย่าไปแย่
นะคะ อย่านะคะอย่าไปนะคะเพราะบอกว่า อย่าแย่เสือ นะคะเราบอกว่าเราก็ไม่ได้แย่เสือแต่พอดีเสือมันหลับเราต้องบอกให้เสือมันตื่น
มี
นะคะ
เขาก็เข้าท่าเนาะเอาผสมใบเตยมาห่อ
วันนี้มีบัวลอย นี่นะคะใช่เพราะว่า
บัวลอยห่อใบเต
แต่อันนี้ก็สามารถทำไปแปรรีไซเคิลได้
ย รีไซเคิลได้
ซึ่งเราไม่ใช้โฟมนะคะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
นี่นะครับเป็นที่น่าชื่นชมน้ำห่อใบเตยเจ๊ยุเก๋อ
ไปนะคะ มาอีก
น้ำห่อใบเตยเจ๊ยุเก๋อ
เดี๋ยวเราพยายามนี่มาอีก มีกระทงอีก
นึกว่าแอบนึกว่าแอบตอบได้
นะคะมีกระทงอีกนะคะไปมีกระทงอีกหลายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะนี่ก็มีกระทงอีกนะพี่นั่งนี่
ครับ
กระทงที่เป็นอาหารของปลา และที่สำคัญ
นายก
มีตุ๊กตา
อันเนี้ย นายกคิดว่าอะไรครับถามก่อน มองดูเฉยๆห้ามห้ามห้าม
อ้าว
อ้าวให้เดาให้เดาติ๊กตอกติ๊กตอก
อันนี้เป็นที่ใส่ของ
ผิดครับนี่เลย
อ้าวแล้ว ยาดมอ้าว
ใช่ครับ
ก็ใส่ของก็ใส่ยาดมไง
นี่แหละ
อ่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าการแปรรูปจากยาดม10
คุณพูดไม่ทันหมดเลยอ่ะ
บาท
10 บาท
สามารถแปลเป็นหลักร้อยได้
สามารถ ใช่เป็นหลักร้อยได้
ด้วยฝีมืองาน handmade
เนี่ยน้องเขาอยู่กศน.
เห็นไหมฮะ
เขาแจกจ่ายภูมิปัญญาให้สมาชิกกศน.เอาไปก่อเกิด่เป็นรายได้เยอะแล้วนะคะ
ใช เห็นไหมฮะกล่องใส่หยุกใส่ยาเห็นไหมครับเนี่ย
ใช่ของสยุกสยาวันนี้ขาดไปอย่างนะ
อะไรครับ
ดอกไม้ใบเตย
หุยผมเห็นอันนี้
ปกติเขาจะมีดอกไม้ใบเตยมา
ผมเห็นอันนี้แล้วเขาสามารถเอามันหักมันดอก
ใช่ เนี่ย ใช่นะคะ
สวยจริงๆโอ
แล้วเวลาถัก้นี่ค่อนข้างเจ็บมือนะเพราะว่าต้องรีดนะคะ
สวยสวยครับ
อะไรลูกเอาอะไรครับ
เพราะเราใช้พลังพอสมควร
ใช้พลังเลยแต่วันนี้ขาดเขาเคยเอาใบเตยมาทำดอกไม้แล้วเดินจะผ่านมีกลิ่นหอมนะคะ
ดอกอ๋อ
สวัสดีค่ะคุณภูสิทธิ์ วันนี้คุณภูสิทธิ์ลอยกระทงรับรองที่นี่ไม่หลงทาง แต่หลงรักไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว นะคะวันนี้นะคะ เรามีอาหารหลากหลายนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะเดินนะคะ
รู้สึกว่าไมค์จะไม่ค่อยถึงแล้วนายก
ไม่เริ่มไม่เป็นใจแล้วนะคะเพราะไกลเวทีมากนะคะ
โดยการเดิน เห็นแวบๆวงดนตรีไทยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะเราจะมีดนตรีไทยบรรเลงด้วยนะครับสร้างสีสันให้กับในงานของเรา
ไกลค่ะแวบๆนะคะ ดนตรีไทยก็เริ่มเข้ามาแล้ว ค่ะนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะคะ
ใช่แล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะเปิดพิธีการแล้วเดี๋ยวเราก็
ใช่เลยฮะ
จะมีการร่วมละเล่นนะคะความเป็นพื้นบ้านความเป็นอะไรนะเรื่อยๆนะคะ
ร่วมกันละเล่นแล้วก็มีการแสดงด้วยนะครับนี่
วันนี้นะยังดีนะคะ โอเค ร่วมด้วยนะคะ
อะไร เออเนี่ยนายกมากับพอใจเนี่ย
ซึ่งวันนี้นะครับในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆครับท่านเองก็มามีส่วนร่วมสำคัญ ในการ เปิดกิจกรรมของเรานะครับ
ค่ะคุณน้อยต้องไปซื้อ
พี่มันใครมาบ้างเขียนชื่อบ้างเลยใครผู้หัวหน้าส่วนราชการมีใครบ้าง
เขาบอกว่ากระทงอันนี้ไม่หลงทางแต่เป็นกระทงหลงรักโลก
พี่เขียนเอาที่เขียนได้เอาที่จะส่งให้ยกด้วย
นะคะ
ครับ โอ้โห มาแก่นแต่นี่เฮาคุ้มเลยเนี่ย
นะคะ เขาบอก
จ้างเหลือลูกจ้าง10 บาทลิ้น1,100
นะคะไปโอ้มาแล้วขี่ม้าก้านกล้วยนะคะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มาแก่นแต่มาแก่นแต่
วันนี้มาแล้วขี่ม้าก้านกล้วยโอเค
เก็บก่อน
นะคะ เมื่อวานก็ไปที่สุโขทัยกัน วันนี้ก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ที่สุโขทัยวันนี้มีท่านนายก รัฐมนตรีนะคะท่าน มานะ
ท่านเศรษฐา
ท่านเศรษฐาทวีสิน
ครับ
แต่ตรงนี้มีนายกเทศบาลมา
ท่านนายกรุ่งอรุณพี่จี้หรือนายกจี้
ตรงนี้มีนายกเทศบาลมานะ พี่จี้มานะแล้วก็มีภาคหัวหน้าส่วนหลายๆไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณครูผอ.แต่ที่แน่ๆนะสรรพากรนี่วันนี้อย่าได้ไปตรวจตราดูว่าเขาขายอะไรดีแล้วจะมาเก็บภาษีนะคะท่านสรรพากรบอกว่า